สวัสดีจ้าพี่น้องวันนี้พ่อพ่อกับแม่แดงเนาะจ้ะ ถ้าเพิ่นแม่แดงบ่ขึ้นมันเป็นหยังคือบ่ขึ้น เหยียบไฟมันก็ดังอีดตักก็ว่าไฟมันตัดตับอีตัดตับเนาะจ้ะ ได้สิมาอันนี้ว่ามันเป็นจังไดเป็นจังได วิธีเอาขึ้น ได้ย่านผู้ใดมาเนาะจ้ะ เฮ็ดเอาขออนุญาต ไปเอิ้นเพิ่นก็ย่านเพิ่น ยากเนาะ ตั้งเสาสองอัน ข้างบนนี่ ที่เหล็กมัดไว้ เพื่อที่ได้เอาเชือกดึงขึ้น มีข้อมาตัวหนึงนี่ นี่ข้อมาตัวหนึง ดักคอไว้ นี่เป็น ข้อที่หกก็ได้พี่น้องข้อที่หกลง ไม่แดงสิหมุนออกอะ ข้อที่หก ยังบ่มีน้ำอยู่ในคอเลยจ้ะ ซ้ำเมิดเนาะจ้ะซ้ำเมิด นิ้วเครื่องเนาะจ้ะ เอ๊ยยังบ่มีน้ำอยู่ ข้อที่หกแล้ว เชือกมัดไว้ก่อนกันขาดนะจ๊ะ เชือกมัด อันนี้เชือกก็สิกอทุก ทุกคอนะ คอทุกเส้นกอไว้ อีกอย่างหนึ่ง คอต่อนี่บ่ได้เป็นคอต่อธรรมดาใส่คอต่อเจียวแล้วจ้ะคอต่อเจียว ดึงขึ้นวันนี้จ้าดึงขึ้น
ก็ได้
อ่าเอาข้อมาออกก่อน จากข้อหนึ่งก็ดึงพอเนาะไม่แดงก็จะดึงเสือกแค่แบบนี้นะจ๊ะ เอาตามตรงบนนั่นน่ะ
สุดละ
เอา
ที่ติด
หนึ่งสองสาม หกเจ็ดหัว นี่เจ็ดหัวเนาะพี่น้องเอาเอายกขึ้นดู เจ็ดหัว
อีกก็ดึงได้เพิ่น การลงอ่ะ
ไม่ติดว่าอัน ว่าละสี่สี่เอ็ดเท่าไหร่
ยี่สิบแปด
ยี่สิบแปดเมตร
ยี่สิบแปดมันจะลง
บ่รู้ว่ามันเป็นหยังน้ำคือบ่ขึ้น น้ำแห้งบ่บ่ หรือว่าแซมเมอร์เท่านอก เพราะว่าดินพัง ทรายพังทับแซมเมอร์เท่า มันคือบ่มีดินบ่มีทรายนะจ๊ะ
อืม
<coughs> เสาไฟอะไร หมุนหมุนอันนี้ออก คือว่าเป็นน้ำน้ำเฮาแห้ง
นั่น
ที่ที่ที่เฮา เสียบปลั๊กไฟแล้วมันดังอีดช่วงสิใช้งานได้อยู่ตัว อีหยังมอเตอร์มันบ่ตัดบ่
อืม
อีดตับตัด อีดตับตัด น้ำก็บ่ขึ้นจักเที่ยเลยนะจ๊ะ เป็นเพราะว่าน้ำแห้งบ่บ่ เฮาก็สิเชื่อแต่เสียงรถเฮา เสียนะจ๊ะ มีน้ำบ่ได้ เจ็ดคอ ยี่สิบแปดนี่ ถ้าเราโค้งไปอีกทั่วนึงมันสิดีบ่ มันบ่มีน้ำ
น้ำ
มันบ่มีน้ำมันบ่ มันก็
น้ำก็เป็นน้ำ
จ้า ตอนนี้เราจะวิธีเอาเส้นมือขึ้นจากท่อแบบง่ายๆนะจ๊ะบ่ต้องเอิ้นสร้างเพิ่นมา ให้เสียเงิน บ่ต้องไปเอิ้นพี่น้องมาให้ลำบาก
ง่ายๆ
เอาขึ้นสองคนผัวเมียขึ้นง่ายๆแบบนี้จ้ะ ตั้งเสาหนึ่งเสาสองเสา เรามีเหล็กปาดข้างบนมัดไว้ เพื่อเราสิได้เอาเชือกห้อยดึง คนหนึ่งก็ดึงท่อขึ้น คนหนึ่งก็ดึงเชือกแบบแม่แดงมาจ้ะ วิธีเอาเชือกรถขึ้นจากท่อง่ายๆ แต่ว่าสาเหตุของท่อนี่แม่แดงก็บ่รู้เนาะจ้ะมื้อนี้แม่แดงก็มาถ่ายคลิป ว่าวิธี เอาเส้นรถขึ้นจาก ท่อเนาะจ้ะออกขึ้นจากบ่อ จ้ะ ง่ายๆ บ่ต้องไปเอิ้นไผ ให้เพิ่นยุ่งยากนำเฮาเนาะจ้ะ นี่แม่แดงเอาขึ้นได้แล้ว คลิปนี้ก็แค่นี้ละเนาะจ้าพี่น้อง บ่มีหยังหลาย ฝากติดกดไลค์กดแชร์กดติดตามแม่แดงนำเด้อจ้า ยากนำหัวน้ำสวนบ่ได้ไปถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่ง ฝากกดติดตามแม่แดงนำเด้อจ้า ขอบคุณหลายๆเด้อจ้าที่ชมคลิปแม่แดงจนจบ <laughs> สวัสดีจ้า